สวัสดีทุกคนที่แปดคนเลยเนาะ สวัสดีทุกคนแปดคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะคะ เข้ามาแล้วกดใจให้ครูแพรวาหน่อยนะคะ เข้ามาแล้วเคาะใจให้ครูแพรวาหน่อยได้ใช่ไหมคะ สวัสดีคุณบอลลูนค่ะ เข้ามาแล้วเคาะใจให้ครูแพรวาหน่อยค่ะ วันนี้ครูแพรวาจะมาให้เทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับการสร้างรายได้บนออนไลน์ ที่ครูแพรวาสามารถสร้างรายได้เองนะคะ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์จากของตัวเองนะคะ แล้วก็ครูแพรวาแนะนำก่อนนะคะ ว่าครูแพรวาเป็นทีมงานของอาจารย์บัณฑิตค่ะ ใครรู้จักอาจารย์บัณฑิตบ้างนะคะ ใครรู้จักอาจารย์บัณฑิตบ้างนะคะ ครูแพรวาเป็นทีมงานตัดต่อของอาจารย์บัณฑิตค่ะ แล้วก็จะมาแนะนำนะคะว่าวิธีการสร้างรายได้บนออนไลน์ทำได้ยังไง ทั้งๆที่เราก็เป็นทีมงานของอาจารย์อยู่แล้วก็มีนะคะ มีช่องทางการสร้างรายได้บนออนไลน์ได้ด้วยนะคะ นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ ตะกุกตะกักหน่อยนะคะ เพราะว่าไลฟ์สดครั้งแรกขออภัยด้วยนะคะ เนาะ แต่ว่าเราไลฟ์สดปกติอยู่แล้วนะคะ ในทางเฟซในทางแอปสีฟ้าเนาะ เออ เราจะสร้างรายได้บนออนไลน์แบบง่ายๆเลยทุกคน สวัสดีคุณฟิล์มค่ะ ง่ายๆเลย สิ่งแรกที่คุณต้องมีเลยก็คือช่องทางการหาเงิน เออ ช่องทางการหาเงิน คุณมีช่องทางในการหาเงินหรือยัง เท่านั้นเองค่ะ สมมุติว่าใครที่แบบว่า อุ้ยเป็นหนี้หาเงินไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองถามตัวเองดูว่าตัวเองมีช่องทางในการหาเงินกี่ช่อง อ่า คุณ คุณมีช่องทางในการหาเงินกี่ช่อง สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ อืม เราต้องถามตัวเองก่อนค่ะว่าเรามีช่องทางในการหาเงินกี่ช่อง แล้วที่เงินไม่พอใช้หรือว่าอยากสร้างรายได้บนออนไลน์ เรามีช่องทางในการหาเงินหรือยัง เรามีช่องทาง เราเปิดช่องทางกันหรือยัง อุ้ยสวัสดีแม่เหน่งค่ะ สวัสดีค่ะ มาทันค่ะครูแพรวานะคะ มาทันเจอครูแพรวาใช่ไหม จะนอนแล้วใช่ไหม สี่ทุ่มนะคะสำหรับอ่า คนสายนอนดึก <laughs> คนสายนอนดึกนะคะ ใช่ค่ะ มีช่องทางหาเงินหรือยัง อืม เราเปิดช่องทางในการหาเงินหรือยัง ช่องทางในการหาเงินไม่จำเป็นต้องเป็นช่องทางเดียว เราสามารถเปิดหลายๆช่องทางได้เลยนะคะ เราสามารถเปิดหลายๆช่องทางได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแอปข้างนอกหลายๆแอปก็สามารถเปิดช่องทางได้นะคะ ไม่สาม ไม่จำเป็นต้องมีแค่ ถ้าสมมติมี มีทำงานประจำอยู่ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำงานประจำแค่อย่างเดียว โอเคไหม เราสามารถหางานเพิ่มได้ หารายได้เพิ่มได้นะคะ ใช่ค่ะ เปิดหลายช่องทาง รับหลายช่องทาง ใช่ เวลาจ่ายยังจ่ายหลายช่องถูกต้องค่ะ เวลาจ่ายยังจ่ายหลายทางเลย อืม เวลาจ่ายยังจ่ายหลายทางเลย มีทั้งอะไรอ่ะ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารถ ค่าบ้าน ถูกต้องไหมคะ รายจ่ายเราเยอะแยะมากเลย ค่า ค่าน้ำมัน อ่า ไหนจะค่าน้ำมัน ไหนจะค่าแต่งตัว ไหนค่าเสื้อผ้า เห็นไหม แต่ช่องทางเรามีช่องทางเดียว เราจะทำยังไงล่ะ เราก็ต้องหาช่องทางเพิ่ม ทุกคนสามารถหาช่องทาง เปิดช่องทางได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่จำเป็นต้องมีแค่ TikTok อย่างเดียว ถูกต้องไหม อืม ไม่ว่าจะเป็นแอปสีฟ้า สีแดงก็สามารถทำรายได้ได้ สีส้มก็สามารถทำรายได้ได้ สี สีน้ำเงินก็สามารถทำรายได้ได้ เห็นไหม เราไม่จำเป็นเลยค่ะว่าเราจะมีแค่รายได้ช่องทางแค่ช่องทางเดียว สำหรับพนักงานประจำหรือว่าตอนนี้ไม่มีงาน ทำไมอ่ะ อ่า รายได้ไม่พอใช้เลย ทำไมเราเป็นหนี้ ทำไม ทำไมเราถึงยังมีแต่คำว่าทำไม ทำไม ทำไม เห็นไหม เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองก่อนว่าเรามีช่องทางในการหาเงินกี่ทาง เออ ถูกต้องไหมคะ เรามีช่องทางในการหาเงินกี่ทางนะคะ แล้วเราก็ต้องมาดูค่ะว่าค่าใช้จ่ายเรามันเยอะกว่ารายได้ที่เรารับหรือเปล่า อ่า รายได้ที่เรารับหรือเปล่า เราก็ต้องมาเช็คดูนะคะ ถ้ารายจ่ายเรามันเยอะกว่ารายรับ แน่นอนค่ะ คุณจะหาเงินไม่พอใช้ คุณจะเป็นหนี้ คุณจะไม่ได้อย่างที่ตัวเองอยากได้ สมมุติว่าวันนี้ฉันอยากได้กระเป๋าใบหนึ่งจังเลย แต่ทำไมฉันซื้อไม่ได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ารายจ่ายมันมีเยอะมากกว่ารายได้ อ่า เห็นไหม พอเรารู้สาเหตุตรงนี้แล้วอะค่ะ เราก็แค่ไปหาช่องทางเพิ่มในการทำรายได้ ในการสร้างรายได้ ในการหาเงิน ในการหาเงินเพิ่ม เห็นไหม ในช่องทางออนไลน์มีช่องทางเยอะมากๆ อืม อย่าปิดกั้นตัวเองในการที่เราจะเขี่ยโทรศัพท์อย่างเดียว อย่าปิดกั้นตัวเองในสิ่งที่แบบว่า เอ้ย เราเล่นโทรศัพท์ทุกวัน ทุกๆคนเล่นโทรศัพท์ทุกๆวันอยู่แล้ว ตื่นลืมตาตื่นมา เราใช้อะไรคะ เราใช้โทรศัพท์ เราเล่นโทรศัพท์ ถูกต้องไหม โทรศัพท์เป็นเหมือนอวัยวะ สะส่วนที่สามสิบสี่เราด้วยซ้ำ อ่า ส่วนที่สามสิบสามเราด้วยซ้ำ ถูกต้องป่ะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นค่ะ การสร้างรายได้มันสามารถสร้างรายได้ได้ทุกช่องทาง อืม ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ อ่า ถ้าสมมติว่าคุณทำงานประจำอยู่แล้วคุณเก่งในด้านไหน คุณเก่งในด้านไหน คุณเอาสิ่งที่คุณเก่งอะค่ะ ออกมา เอาสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญนะคะ ออกมาแบ่งปัน ออกมาบอกนะคะ เหมือนครูแพรวา ครูแพรวาตัดต่อเก่ง ครูแพรวาทำรูปแอดเก่ง ครูแพรวาก็แค่เปิดนะคะ แอปสีฟ้าขึ้นมา แล้วก็สร้างเพจ อ่ะ พูดออกมาแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เราแค่สร้าง สร้างช่องทางของเราขึ้นอีก ขึ้นอีกช่องทางหนึ่ง เพื่อมาแบ่งปันในสิ่งที่เราชอบ ในสิ่งที่เรารัก ในสิ่งที่เราเป็น ในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญ เท่านั้นเองค่ะ เราทำ เราทำคอนเทนต์ออกไป เราทำคอนเทนต์ในสิ่งที่เรารู้ เห็นไหม เราทำคอนเทนต์ในสิ่งที่เรารู้ออกไป คนที่เขาสนใจเขาจะเข้ามาหาเราเอง ข้อที่สองคือเราต้องแสดงตัวตนของเรา ในรูปแบบของเรา ในตัวตนของเราจริงๆที่ไม่ได้เสแสร้งเป็นคนอื่น อ่ะครูแพรวาเป็นแบบนี้ครูแพรวาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะครูแพรวาก็จะไม่ได้เอาคนนั้นคนนี้เข้ามา เห็นไหมครูแพรวาก็จะเป็นครูแพรวาในเวอร์ชันของครูแพรวาเอง แสดงตัวตนของตัวเองออกมาเลยค่ะเพราะว่าเราจะไม่เหนื่อยเวลาที่เราแสดงตัวตนตัวเองออกมาครูแพรวาแต่งตัวแบบนี้ชอบแต่งตัวแบบนี้ก็แสดงตัวตนออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะ มันง่ายมากๆค่ะในการสร้างรายได้แค่เราโฟกัสในสิ่งที่เราทำไหมเออเราโฟกัสในสิ่งที่เราทำหรือเปล่า เราให้เต็มที่ไหมกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะเวลาข้อที่สองก็คือการที่เราแสดงตัวตนตัวเองออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความที่เราชอบก็ได้อ่ะครูแพรวาชอบแต่งหน้าอย่างเงี้ยครูแพรวาชอบแต่งหน้าครูแพรวาก็ออกมาสอนการแต่งหน้าก็ได้เห็นไหมคะครูแพรวาชอบการแต่งตัวเราออกมาสอนการแต่งตัวได้ไหมคะได้ เห็นไหมเราก็เอาความเชี่ยวชาญของเราในรูปแบบของเราไม่ว่าคนอื่นจะว่ายังไงก็เรื่องของเขาโอเคไหมคะครูแพรวาชอบแต่งหน้าแบบนี้มากเลยอ่ะคนอื่นไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะเลื่อนผ่านเห็นไหมคะคนที่ชอบเขาก็จะอยู่ต่อแค่นั้นเองค่ะไม่ไม่ได้ซีเรียสเราแสดงตัวตนของเราออกไปเราแสดงตัวตนของเราออกไปเท่านั้นเองค่ะสู่สายตาสู่สื่อสู่อ่าคอนเทนต์เรามีช่องของเราช่องของเราก็คือช่องของเราช่องของเราคืออะไรคะคือตัวตนของเราอืมเห็นไหมง่ายไหมคะง่ายไหมสามารถทำเริ่มทำได้โดยทันทีเลยเห็นไหมสามารถเริ่มทำได้โดยทันทีเลย ข้อหนึ่งคือหารายได้ค่ะหาช่องทางหาช่องทางคุณจะไปช่องทางไหนคุณเก่งช่องทางไหนคุณอยากได้ช่องทางไหนอ่ะคุณอยากสร้างรายได้ในช่องทางไหนคุณก็ต้องคุยกับตัวเองก่อนว่าคุณจะทำรายได้จากช่องทางไหน ข้อที่สองค่ะแสดงตัวตนตัวเองออกมาเลยค่ะเป็นตัวของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเชี่ยวชาญตัวเองเชี่ยวชาญอะไรไม่มีผิดไม่ถูกในสิ่งที่ตัวเองเชี่ยวชาญโอเคไหมคะไม่มีผิดไม่มีถูกในสิ่งที่ตัวเองเชี่ยวชาญอ่ะสมมติชอบทำกับข้าวลองมาทำคอนเทนต์ในการทำกับข้าวดูซิถ้าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงให้ไปดูต้นแบบค่ะดูต้นแบบของเราว่าถ้าสมมติว่าครูแพรวาชอบทำกับข้าวครูแพรวาจะไปดูใครอะคะที่ทำกับข้าวเป็นเห็นไหมครูแพรวาจะไปดูใครในการทำกับข้าวครูแพรวาจะไปดูใครดีนะในการทำกับข้าวอ่ะครูแพรวาอาจจะไปดูมาสเตอร์เชฟเห็นไหมคะครูแพรวาอาจจะไปดูคอนเทนต์ของคนที่ชอบทำกับข้าวใน TikTok เห็นไหม สวัสดีโค้ชเดือนด้วยนะคะ เออ ครูแพรวาอาจจะไปดูคนที่ชอบทำกับข้าวใน TikTok เขาทำคอนเทนต์ยังไง เวลาเราเริ่มต้นเราไม่รู้ว่าคอนเทนต์หรือไอเดียของเราจะทำยังไง ก็แค่ไปดูหรือว่าไปดูเสพคอนเทนต์เยอะๆอะค่ะ แล้วเราอ่าไอเดียของเราจะเกิดเอง เห็นไหมคะ ไอเดียของเราจะเกิดขึ้นมาเอง แล้วข้อที่ข้อสุดท้ายคือเราต้องมีเครื่องมือในการทำการหาเงิน เครื่องมือในการหาเงิน ครูแพรวา ครูแพรวาเก่งในเรื่องการตัดต่อ การทำ ad วิดีโอ การทำตัดต่อคลิป เห็นไหมคะ ครูแพรวาก็สามารถสร้างรายได้จากการสอนคอร์สได้ เห็นไหม ครูแพรวามีรายได้จากการ private coaching ในสิ่งที่ใครอยากทำคลิปวิดีโอแบบอาจารย์บัณฑิต อ่ะ มาเรียนกับครูแพรวาได้ เห็นไหมคะ นี่คือการ นี่คือช่องทางในการหาเงิน นี่คือช่องทางหรือเครื่องมือในการผลิตเงินให้กับเรา ครูแพรวาไม่ได้มีรายได้แค่ทางเดียวของกับอาจารย์บัณฑิต เห็นไหมคะ ครูแพรวาสามารถสร้างเป็นธุรกิจส่วนตัวของครูครูแพรวาได้ สามารถสอนทำแอดได้ สามารถสอนทำวิดีโอได้ หรือสามารถรับทำก็ได้ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ เท่านี้เองค่ะ เราสามารถเอาแค่สิ่งที่เราเชี่ยวชาญนี่แหละ เอาออกมาบอกคน เอาออกมาว่า เอามาบอกให้คนรู้อะค่ะว่าเราเก่งในด้านไหน แล้วสามารถแก้ไขปัญหาให้กับใครได้บ้าง คนที่มาเรียนกับครูแพรวาก็จะแก้ไขในปัญหาในการที่อยากทำแอดโฆษณาสวยๆ แต่ก็ทำไม่เป็นทำยังไง เห็นไหมคะ เขาก็จะมีปัญหาในเรื่องนั้น หรืออ่าเจ้าของแบรนด์ที่อยากให้ตัวแทนมีภาพแอดสวยๆ เขาก็จะมาจ้างครูแพรวาค่ะ ให้ไปสอนในตัวแทน เห็นไหมคะ ก็แค่นี้เอง ถ้าคุณมีสามข้อนี้ยังไงคุณก็สามารถสร้างรายได้บนออนไลน์ได้ ทุกแพลตฟอร์ม ไม่จำเป็นต้องมีแค่ช่องทางเดียว คุณสามารถกระจายค่ะ โปรโมตตัวเองในทุกช่องทางได้เลย เห็นไหม หรือว่าคุณอาจจะไลฟ์สด ไลฟ์สดเนี่ยหนึ่งไลฟ์ ไลฟ์สดหนึ่งไลฟ์สามารถกระจายไปทุกช่องทางได้ไหม ได้ เห็นไหมคะ สามารถกระจายไปทุกช่องทางได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่แค่ช่องทางเดียว หรือสามารถเอาไปตัดต่อแยกย่อยได้ไหม ในส่วนที่เราพูดแบบสำคัญสำคัญ ในส่วนที่แบบสำหรับคนที่ไม่ชอบดูวิดีโอยาวๆ ตัดเป็นหนึ่งนาทีลงได้ไหม ได้ เห็นไหมคะ ตัดเนี่ยเป็นหนึ่งนาทีลงใน TikTok ของเราได้ไหม สองนาทีสามนาทีใน TikTok ของเราได้ไหม ได้ สำหรับใครสนใจก็เขาก็จะไปตามคุณเอง คุณมีช่องทางไหนให้เขาติดตามบ้าง เห็นไหมคะ คุณก็แค่ทำช่องทางในการรองรับคนที่จะเข้าไปหาคุณเท่านั้นเอง โอเคไหม วันนี้มันมากเลยอะวันแรกกันเนี่ย <laughs> ไม่ได้คุยกับใครเลยอะทุกคนค่ะ คอมเมนต์คุยกับครูแพรวาได้นะ อืม คอมเมนต์คุยกับครูแพรวาได้นะคะ อืม โอเคค่ะสำหรับสาม สามเทคนิคนะคะ ที่ครูแพรวาให้ไปแบบง่ายๆนะคะ เป็นไงบ้างนะคะ ครูแพรวาขอแชร์ไปก่อนเนาะต่อไปนี้ก็คือแบบจะจะประมาณว่าคุยกันแล้วนะ คุยกันนะ พูดคุยกันนะ ทุกคนค่ะ คุยกับครูแพรวาได้นะคะ <laughs> อ่า สวัสดีค่ะไหนใครจะเอาสามหัวข้อนี้ไปใช้บ้างนะคะ ทำง่ายๆเลย หนึ่งเลยคือคุยกับตัวเองก่อนว่าจะหาช่องทางเพิ่มในช่องทางไหนดี เราถนัดในช่องทางไหนนะคะ เราถนัดในช่องทางไหน เราจะเพิ่มในช่องทางไหนก่อน แค่นั้นเองค่ะ ส่วนที่สองก็คือหาในสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือสิ่งที่ที่ตัวเองทำอยู่ทุกวันน่ะ ทำแบบไม่เบื่อ ทำยังไงก็ไม่เบื่อ ทำทั้งวันทั้งคืนก็ทำได้ เหมือนครูแพรวาค่ะ ครูแพรวาทำแอดทำวิดีโออย่างเงี้ย ทำทั้งวันทำทั้งคืนก็สามารถทำได้ แล้วส่วนที่สามก็หารายได้จากมัน ทำยังไงถึงจะทำเงินจากมันได้ ทำยังไงถึงจะทำเงินจากสิ่งที่เราเชี่ยวชาญได้ เห็นไหมคะ สามข้อนี้ง่ายไหมคะอืม สวัสดีเชฟกระต่ายค่ะ สวัสดีเฮียหมีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ มันง่าย มันง่าย มันอยู่ที่เราว่าเราอ่ะจะคิดที่จะทำหรือเปล่า ถ้าเราทำ ถ้าเราคิดที่แบบว่า เฮ้ย เราทำได้ ในโลกออนไลน์มันง่าย สวยจัง อุ๊ย ขอบคุณค่ะ นะคะ อืม ถ้าเราคิดว่าในโลกออนไลน์มันง่าย มันก็จะง่าย แต่ถ้าเราคิดว่ายาก คุณก็จะไม่ได้เริ่ม เพราะว่าอะไรคะ เพราะคุณจะปิดกั้นตัวเองว่ามันยาก แล้วคุณก็จะไม่ทำ เห็นไหม แล้วสุดท้ายทำยังไง มันก็จะวนกลับไปที่เดิมที่ไม่มีละ รายได้ไม่พอใช้ หาเงินไม่ทันเลย หมุนเงินไม่ทันเลย คำพูดพวกนี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิม เห็นไหมคะ ถ้างั้นคุณก็ต้องแค่ไปเพิ่มค่ะ เพิ่มในส่วนที่ เพิ่มในส่วนที่มันขาด เห็นไหม ถ้ารายได้มันขาด คุณก็แค่เพิ่มรายได้ให้มันเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ไปเพิ่มรายจ่ายให้มันเพิ่มขึ้น ถ้ารายจ่ายสามารถลดได้ไหม อ่า ส่วนไหนที่มันไม่จำเป็นสำหรับชีวิตเรา เราก็ตัดทิ้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ชีวิตคุณของคุณราบรื่น มันจะทำให้การเงินของคุณราบรื่นขึ้น คุณจะบริหารเงินไม่ได้ ถ้าคุณจะไม่ คุณจะบริหารเงินไม่ได้ ถ้าคุณไม่มีเงินให้บริหาร ถูกต้องไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นเราต้องบริหารเวลาของเรา บริหารเวลาของเราก่อน ก่อนที่จะไปบริหารเงินนะคะ ครูแพรวาได้คีย์นี้มาจากอ่าคุณครูนับตังนะคะ ใครรู้จักครูนับตังบ้างนะคะ ครูครูเป็นลูกศิษย์ของครูนับตังด้วยนะคะ แล้วก็ได้คีย์นี้มาจากครูนับตัง คือเราต้องบริหารเวลา ก่อน แล้วก็เพิ่มช่องทางในการหารายได้ก่อน เราถึงจะบริหารเงินได้ ถ้าเราไปเรียนบริหารเงินเลย แต่เราไม่มีเงินให้บริหารเรียนไปก็เท่านั้นค่ะ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ครูแพรวาให้ไปเลยสามข้อนี้นะคะ สำหรับใครที่จะเอาไปใช้ครูแพรวาก็ดีใจด้วยนะคะ อ่า โอเคไหม งั้นครูแพรวาจะลงไลฟ์แล้วนะ มันดึกแล้วนะคะ ดึกหรือยัง จะไปนอนกันหรือยังนะคะ อืม โอเคค่ะ งั้นก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมของครูแพรวานะคะ ใครที่อยากติดตามในช่องทางอื่นก็สามารถกดนะคะ จิ้มลงโปรไฟล์ได้เลยนะคะ หรือว่าพิมพ์เข้าไปในช่องทางอื่นๆก็ได้เลยค่ะว่าครูแพรวานะคะ มือตัดต่อให้อาจารย์บัณฑิตเท่านั้นค่ะ ก็คือจะขึ้นได้เลยนะคะ อืม ถ้าใคร ถ้าใครยังอยากเจอนะคะ ครูแพรวาจะมาไลฟ์สดในทุกๆเวลานะคะ ทุกวันสามทุ่ม เจอกันที่นี่นะคะ ช่องนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็กดถูกใจให้กับครูแพรวานะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สามทุ่มนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันที่ตรงนี้นะคะ วันนี้วันแรกอาจจะแบบตึกกกักหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ